ได้แล้วนะครับวันนี้นะครับดูใครเฮงดูใครปังด้วยไพ่พยายามฟังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วที่2นะครับแล้วที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นไงกำลังกันบ้างนะครับดวงก็มีเทียบแบบโคตรมากอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณรู้จักศึกษาบริบทเป้าหมายดีหน่อย มีพรหมวิหารสีนิดนึงแล้วก็บริหารภาพลักษณ์และเสน่ห์ให้ดีหน่อยนะครับแล้วคุณจะปังแบบยอดเยี่ยม สุดๆอยู่เหมือนกันนะคะ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่2มานะครับเป็นไงกันบ้างครับดวงก็ มันก็มีที่ปังมากอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ ชัดเจนในเป้าหมายนิดนึงขยันหน่อยแล้วก็ อย่ากระต่ายตื่นตุมนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณปังแบบยอดเยี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่3มานะครับเป็นไงกันบ้างครับดวงก็มันก็ไม่ได้ที่เราไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงปล่อยวางแล้วรักให้เป็นหน่อยแล้วก็ทันคนนิดนึงนะครับแล้วดวงคุณจะปังเองนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชิกไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3อันไหนดีสุดอันไหนดีสุดนะครับขออนุญาตตีไปที่ ดวงไพ่ชุดที่1ดีสุดนะครับเพราะอาจารย์เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับกดใจนะครับกดแชร์กดมิ่งกันเลยกันโปรด กดเป้คงขวัญและใจนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนมันครับดาราครับผมอาจารย์เอ็มขงเบ้งหมอดูมินี่ สวัสดีครับ